คุณผู้ชมครับมีหนุ่มคนหนึ่งกลับมาบ้านถึงกับช็อกทันทีนะครับไม่อยู่บ้านมาสี่ปีข้างบ้านถือวิสาสะบุกตัดกุญแจพ่วงไฟย้ายเข้ามาอยู่แทนหนุ่มร้องผ่านโซเชียลนะครับล่าสุดต่อรองเคลียร์กันไม่ได้มีการแจ้งตำรวจดำเนินคดีกับคนข้างบ้านแล้วครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีหนุ่มรายหนึ่งนะครับออกมาร้องผ่านทางโซเชียลว่าตัวเองไม่อยู่บ้านมาสี่ปีพอกลับมาบ้านก็ต้องพบว่าบ้านของตัวเองนั้นถูกข้างบ้านถือวิสาสะบุกเข้ามาตัดกุญแจแล้วย้ายเข้ามาอยู่อาศัยทำราวกับว่าเป็นบ้านของตัวเองมีการพ่วงไฟจากบ้านข้างๆเข้ามาใช้ภายในบ้านของหนุ่มผู้เสียหายด้วยตัวบ้านเละพังเสียหายหลายจุดเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์ปั๊มน้ำก็เสียหาย โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อมารวยทีคธนสกุลนะครับโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ผมไม่อยู่บ้านมาสี่ปีกลับมาบ้านข้างๆตัดกรอนกุญแจพ่วงไฟจากบ้านตัวเองย้ายเข้ามาอยู่ทั้งแอร์ทั้งเครื่องปั๊มน้ำเสียหายเกลี้ยงบ้านเละล่าสุดหลบหน้าไม่ยอมมาเคลียร์ให้ป้าผู้เป็นเมียมารับหน้าแทน โดยความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับผู้โพสต์ได้ระบุเพิ่มเติมว่า ความคืบหน้าล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าไปตามที่บ้านเจอลูกเขยเจ้าของรถคันสีดำอยู่บ้านไม่ยอมลงมาแต่โชคดีที่มีจดหมายมาส่งพอดีเลยโผล่หน้าออกมาดูเราเลยเรียกให้ลงมาเพราะก่อนหน้าโทรหาป้าแต่ก็ไม่รับสายไปหาที่บ้านหลายรอบมากเมื่อวานไฟเปิดอยู่ได้ตะโกนเรียกแต่ไม่มีใครลงมา หลังจากที่คุยกับเจ้าของรถคันสีดำจบป้าก็โทรมานัดคุยทันทีหลักๆที่ยังไม่แจ้งความเพราะเห็นมีลูกหลายคนแถมยังมีลูกเล็กด้วยอยากให้มันจบที่การพูดคุยต่อรองคือถ้าแจ้งก็โดนหมดทั้งบ้านแต่ทุกคนที่คุยโยนกันไปโยนกันมารวมถึงป้าสรุปเดี๋ยวตอนบ่ายสามโมงเย็นนัดตำรวจไว้ละจบที่การแจ้งความดำเนินคดีเพราะคุยไม่รู้เรื่องไม่มีใครสามารถรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ได้และให้โอกาสมาสามวันแล้วพยายามติดต่อพูดคุยหาทางออกแต่ก็ไม่เป็นผล ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไปกวินภพรัตนวงศ์ Thaitv 2 รายงาน